SOP หรือ Standard Operating Procedure นะครับ ผมว่าเราทุกคนน่าจะรู้จักและเคยได้ยินกันนะครับ ผมว่าน่าจะมีทั้งคนที่เคยอ่าน SOP นะครับ หรือว่าคนที่เคยเขียน SOP ก็น่าจะมีอยู่นะครับ คราวนี้วิธีการเขียน SOP เพื่อให้ได้ประโยชน์ที่สุดเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผมมีวิธีการเขียน SOP แบบไหนนะครับ ก่อนเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วกดหัวใจผมด้วยนะครับ เวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะติดตามวิดีโอที่มี detail เยอะกว่านี้นะครับ ติดตามได้นะครับใน YouTube Channel ความรู้รอบโรงแรมนะครับ หรือว่า Facebook Fanpage ความรู้รอบโรงแรมก็ได้นะครับ SOP ต้องบอกกันอย่างนี้ใช่ไหมครับว่า SOP เนี่ยคือข้อมูลนะครับหรือว่าวิธีการทำงานแต่ละ job ใช่ไหมครับ เพราะงั้นเราจะทำยังไงครับให้คนที่อ่าน SOP ของเราแล้วเนี่ยเข้าใจนะครับ ปัญหามีหลายอย่างนะครับว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เพิ่งเคยเขียน SOP แรกๆเนี่ยนะครับเขาจะ จริงๆผมก็เป็นนะฮะตอนเขียน SOP แรกๆเนี่ยผมก็จะหา SOP เรื่องเดียวกันจากหลายๆโรงแรมนะครับ แล้วก็เอาของแต่ละโรงแรมเนี่ยบางส่วนส่วนนั้นของโรงแรมนี้ส่วนนี้ของโรงแรมนั้นนะครับแล้วก็มาทำเอามารวมกันให้เป็น SOP ของตัวเองนะครับ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยภาษาของแต่ละโรงแรมที่ใช้เนี่ยฮะเป็นภาษาที่อ่านแล้วเข้าใจยาก เมื่อก่อนผมก็ทำแบบนี้แหละครับอย่างที่บอกผมก็เอาของโรงแรมนั้นนิดนึงโรงแรมนี้นิดนึงแล้วมารวมกันเป็นแบบของผมเองนะครับแล้วสรุปแล้วครับพอออกมาใช้จริงๆอ่ะมันใช้ไม่ได้นะครับถามว่าทำไมใช้ไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าคนที่เป็นคนเขียน SOP เนี่ยคือคนที่เป็นคนที่ยืนอยู่ในระดับหัวหน้า นะครับแต่ว่าคนอ่าน SOP เนี่ยคือพนักงานระดับปฏิบัติการนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกก่อนนะครับว่าเราจะสื่อสารกับใคร อันนี้เป็นข้อแรกนะฮะเราต้องการสื่อสารกับพนักงานระดับปฏิบัติการ ถ้าเราใช้ภาษายากๆนะครับ ภาษาของเรานะฮะเรามองว่าเราใช้ภาษานี้เราเข้าใจ แต่เด็กๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นให้ใช้ภาษาที่เด็กเข้าใจได้ง่ายที่สุด อย่าไปสนใจความสวยงามของภาษาเลยนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ SOP เราต้องการผลนะครับ เราไม่ต้องการความสวยงามของตัวหนังสือที่อยู่ใน SOP นะครับ นะเพราะฉะนั้นเขียนภาษาที่เด็กเข้าใจง่าย เพราะฉะนั้นคุณต้องวิเคราะห์ว่าเด็กคุณมีพื้นฐานแค่ไหนนะครับ แล้วเขียนให้เขาเข้าใจง่ายนะครับ เขียนภาษาบ้านๆที่สุดอ่านแล้วเข้าใจได้นะครับ แล้วเป็นไปได้อยากให้มีรูปภาพเยอะๆนะครับ จะได้สื่อสารได้ตรงๆนะครับ กฎข้อหนึ่งเลยของการเขียน SOP ของผมนะครับ คือถ้าผมเอา SOP แผ่นนี้นะครับ เดินไปตามถนนนะครับ แล้วยื่น SOP แผ่นนี้ให้ใครก็ได้ครับที่เดินสวนทางกับผมบนถนนเนี่ย แล้วเขาถือกระดาษใบนี้ไปปุ๊บเขาสามารถทำงานจ็อบนั้นได้เลย อันนั้นคือ SOP ที่ดีที่สุดครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับ